ครับสวัสดีครับ ผมหมอยะชัดเจนจากเพจถอดครุยลุยสวนนะครับ ตอนนี้ในมือผมเนี่ยก็คือทุเรียนพันธุ์มูซังคิงนะครับ ต้องเรียกว่าน่าจะเป็น มูซังคิงแปลงแรกสวนแรกที่สร้างชื่อเสียงให้กับ ประเทศไทยนะครับ ก็คือมูซังคิงจากสวน ศักดิ์ศรีเบตง ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ผมนั่งข้างๆผมนี่คือคุณศักดิ์ศรีนะครับ จากสวนศักดิ์ศรี เบตงนะครับ ทุเรียนมูซังคิง ถัดไปก็คือพี่แจงนะครับอ่าวใหญ่ ที่ เคยพูดถึงกัน น่าจะจำกันได้ดีนะครับ พวงมณีเมล็ดลีบ อ่าวใหญ่เนาะ นี่ให้ดู ก็วันนี้ถือโอกาสมาเยี่ยมเยียน คุณศักดิ์ศรีหน่อย
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เหนื่อย
ครับ
เดินเหนื่อย
<laughs> เหนื่อย วันนี้ผมมาเพื่อที่จะมาพูดคุยนะครับ เพราะว่าทางคุณศักดิ์ศรีเองเนี่ย ศักดิ์ศรีสง่าราศีใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเค ไม่ผิดนะครับ ได้ ต้องเรียกว่าเริ่มศึกษา
ครับ
ทำสาร เพคโค
ใช่ครับ
ทำสารเพคโคบิวทาโซกับทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิง ก็น่าจะเป็นเจ้าแรกอีกแล้วของเบตง
ครับ
<laughs> นึกยังไงครับที่เอาเพคโคมาจัดการ
ใช้จากต้นที่เขาไม่ได้ให้ผลผลิต
อ๋อก็คือทำต้นที่ไม่ให้ผลผลิตในปีนี้
ใช่ครับ
นะครับ ก็ จัดสรรเนาะ
ครับ
แล้วก็เห็นว่าอะไรเรามี pre-order มีการขายในเพจ
ครับ
ครับนั่นก็ต้องการที่จะ มีผลผลิตกระจาย
ใช่ครับ
ครับ ถ้าครบ 12 เดือนก็ยิ่งดี
ดีครับ
ดีนะ <laughs> ครับ คุณศักดิ์ศรีเป็นผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นศึกษาเพชรโคกับทุเรียนมูซังคิง แต่ว่าคุณแจงนะครับพี่แจงของเนี่ยคนนี้นะครับทำทุเรียน หมอนทอง พวงมณีอยู่ทางอ่าวใหญ่เนี่ยเป็นทุเรียนที่ใช้
สารแมคโคร
สารแมคโคร พี่แจงทำเพชรโคมาแล้วกี่ปีพี่ ทำสารมาเนี่ย
มาเป็น10
ทำตลอด
ปี
มันมีเสียงกระซิบบอกทำมาตลอด
เป็น10 ปี10 กว่าปีแล้ว
ทำมา10 กว่าปีแล้วเนาะ จริงไหมพี่ที่เขาบอกว่าทำเพชรโคแล้วต้นทุเรียนตายเนี่ย
ไม่จริง
ไม่จริง <laughs> ก็ มันก็แปลกนะผมว่าทำไมใครถึงบอกว่าทำเพชรโคแล้วตาย
ครับ
ทั้งที่อยู่ในผมอยู่ในกลุ่มที่ทำเพชรโคเป็นมืออาชีพเนี่ยทำเป็นอาชีพเลย เรียกกันว่าถ้าไม่ทำทุเรียนแล้วไม่ได้ใช้สารเพชรโคเนี่ยทำทุเรียนให้ออกดอกไม่ได้ติดลูกไม่ได้อะ
ครับ
เขาบอกว่าทำยังไงก็ไม่ตาย
อืม
คุณศักดิ์ศรีว่าไง
ตอนแรกก็จริงๆก็หวั่นนะครับ
เขาหวัง
เรื่องแพคโคเพราะว่า มัน เขาบอกว่ามันไปอะไรอ่ะมันสะสมอยู่ในต้น
มันสะสมอยู่ในต้น
มันใช้แล้วมันสะสมปีหน้ามันต้องเพิ่มโดส มันจะทำให้ต้นมันโทรมอันนี้คือข่าวที่ได้ฟังมาตลอดนะฮะ
หนึ่งนะสะสมในต้นปีหน้าต้องเพิ่มโดส
ใช่
จริงไหมพี่แจง
ไม่จริง
ไม่จริงอีกนะ <laughs> มันก็ไม่จริงนะผมว่านะ
เรา ปุ๋ยถึงสะสมอาหาร
ถึง
ถึง
นะครับเก็บเกี่ยวเสร็จล้างสารได้
แล้วเก็บเกี่ยวเสร็จล้างสารแต่ถ้าเก็บเกี่ยวคือต้องให้ทันเวลาถ้าเกิด แขวนไว้บนต้นนานเกินไปเกินเวลามันก็โทรม
ครับ
อันนั้นอะโทรมไม่ได้เกี่ยวกับสาร
อืม
ซึ่งทุเรียนที่ไม่ทำสารถ้าแขวนไว้อายุไว้มากมันก็โทรมไม่ใช่เหรอพี่
ค่ะใช่
ครับนั่นคือมันโทรมเนื่องจากเราแขวนลูกในต้นนานไป
ใช่ใช่นานเกิน
ครับ
ครับไม่ได้เกี่ยวกับสาร
ไม่เกี่ยวกับสาร
ครับ
ครับอย่างที่สองคือทำสารแล้วต้องเพิ่มปริมาณเนี่ยลองถามคนทำสารดู
ไม่ต้องเพิ่ม
ครับ
มัน
สะสมอาหารให้เยอะใส่ปุ๋ยบ่อย
ครับ
ครับ
มันขึ้นกับไอ้ตัวนี้นะพี่น้องขึ้นกับสภาพอากาศในปีที่เราจะทำสาร
ๆใช่ใช่
อืม
นะอย่างเช่นว่าปีนี้เนี่ยถ้าดูจังหวัดทำสารนี่ฝนมันชุก
ครับ
ก็อาจจะต้องเพิ่มขึ้น
ครับ
ครับจากปีที่แล้ว
แล้วไป ทำช้าหน่อยนึง
ครับแล้วก็ทำช้าอะไรนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าฝนไม่ชุก มันก็ลดอัตราลง
ครับ
มีทั้งลดมีทั้งเท่าเดิมมีทั้งเพิ่ม
ครับคือดูสภาพอากาศและเวลาที่จะทำสารเป็นหลัก
ที่จะทำ ครับแล้วก็สภาพต้นความสมบูรณ์ต้นเป็นเกณฑ์เลย
อ๋อ ครับผม
ครับ นั้น ไอ้ที่เขาบอกทำสารแล้วตายแน่นี่ผมเอ๊ะมันตายยังไงวะ
กระแสลูกเยอะอะตายแน่
ทำสารแขวนลูกเยอะตายแน่ดึง ให้มันช้าตัดช้าตายแน่อันนี้เรื่องจริง
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดถ้าทำสารเสร็จตัด ลูกเสร็จ
ไม่บำรุง
ไม่บำรุงไม่ทำให้แตกใบอ่อน
ตาย
ครับตายแน่ไอ้นี้ตายแน่
อืม
นะครับ
อืม
มันหยุด
จริงไหมพี่ว่าถ้าเราฉีดสารอย่างเช่นปีนี้เราฉีดไปแล้วพอถึงครบอายุสาร ที่ทุเรียนจะออกดอก บังเอิญมีฝนเข้ามามันแตกใบอ่อน แตกมาเยอะ ต้องเอาสารฉีดเพิ่มลงไปอีก
ไม่
ถ้าเพิ่มสาร ได้ไหม
ที่สวนไม่เพิ่ม
ไม่เพิ่มพี่ใช้วิธีไหนถ้าไม่เพิ่มสาร
ก็ สะสมอาหารให้เวลาให้มันกระชับหน่อยนึง
ไม่ถึงรอบของการฉีด
รอบฉีดยา
จาก7 วันก็กดลงมาเป็น5
5 วัน
วัน ก็เบิ้ลรอบเข้าไป
ทำสารไปอีกอ่ะมันช้ามันนาน
ถ้าเพิ่มสารลงไปอีกทำให้อายุการออกดอกมันยาวขึ้น
ใช่
แทนที่มันจะออกภายใน60 วันมันไม่ออกเนาะ
อืมอืมอืม อืม
นี่คนทำสาร
ครับผมครับผม
ทำมาตั้งแต่ต้องบอกจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกและกำลังถ่ายทอดสู่รุ่นหลานนะ
ครับ ครับ
ก็ไม่เห็นมันเป็นไร
ไม่เป็นไร
<laughs> ผมก็บอกมันไม่ได้เป็นอะไร
แต่เวลาตัดลูกแล้วเราต้องโดบเต็มที่
ครับครับ อืม
คือทุเรียนทำสารกับไม่ทำสารการทำให้แตกใบอ่อนหลังการตัดลูก หรือหลังการเก็บเกี่ยวเนี่ยทำสารเนี่ยมันจะต้องบำรุงดูแลมากกว่า อันนี้จริง
ครับ
อันนี้จริง ที่ไม่จริงก็คือตายนะครับ
ครับ
ไม่ทำสารก็ตายครับ
อืม
ครับในนี้ก็ ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่พูดถึงเรื่องการทำสาร น้องศักดิ์ศรีทำสารแปลงมูซังคิงแปลงนี้เนี่ย ทำมากี่วันแล้วครับ
ประมาณ30วันครับ
ประมาณ30วันเนาะใช้สารอัตราเท่าไหร่จำได้ไหม
อืม
น้ำพันลิตรใส่ไปกี่กิโล
8 กิโล
น้ำพันลิตร8กิโลนะครับ สาร 25%
แป๊บนึงอาจารย์ ไม่ใช่สิ4 กิโลครับ
4กิโลสาร25
30
35ก็ถ้า60ก็เท่ากับ 6%
ครับ
นะครับมาตรฐานทั่วไปเราจะทำที่10ใช่ไหมพี่แต่ว่าอันนี้เป็นมูซังคิง ผมก็เลยให้ที่ 6% ถามว่าทำไมไอสายพันธุ์นี้เนี่ยไปกดมันมากเนี่ย มันไม่ชอบ
อืม
มันไม่ชอบ ก็จะมาใช้วิธีการสะสมนะก็ ถัดจากนี้อีก30วัน เรามาติดตามดูนะครับว่าแปลงทุเรียนมูซังคิงแปลงนี้ของ คุณศักดิ์ศรี จะออกดอกได้ไหม นะครับ ตอนนี้ต้องเลือกเป็นกระบวนการที่เราจะเริ่มสะสมอาหารพร้อมกับเปิดตาดอกนะครับสะสมไปด้วยแล้วก็กระตุ้นตาดอกไปด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน
ครับ
นะครับ